สวัสดีครับ มาพบกับโกอุ๊ นางเพ็ญ หายหน้าไปหลายวันครับทุกคน วันนี้นั่งกินกันต่อครับ มาโดยเมนูอะไรนะเพ็ญ
ต้มยำกุ้งจ้า
เมนูต้มยำกุ้งครับทุกคน ไอ้ทีนี้
ต้มยำกุ้งน้ำใส
นี่ ตัวโตๆ ครับ ซดน้ำเลยก่อน เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดครับ
เป็นยังไงมา เอาน้ำปลามาชิมเนาะ
ได้เลยครับ เต็มคำเลยครับ นี่สารพัดเห็ดครับ ข้างนี้มีแกงครับ แกงพริกปลาแดงครับ แรง ได้แรงคอทุกคน เออ นี่ ราดแกงพริกปลาแดงมานี่เลยครับ นี่ทุกคนครับ สะตอครับ มาแล้วครับ นี่คุณ มีทั้งต่อนักต่อเบาครับ มีต่อเบาก็มี วันนี้ข้าวปลาสะตอครับ กระเทียมกระรม เผ็ดต้มยำทุกคนเออ เอาหวาน <coughs> เอาหวานนะเป็นหลักเลยพริกเปอร์เมนครับเผ็ดเลย มันนะเป็น นี่ครับลูกโดด รักนาเพ็ญครับลูกโดดให้นาเพ็ญครับ เอา
กินลูกเผ็ดอีกแล้ว
ดูครับนี่ กุ้งตัวโตกับเต็มปากเต็มคำเลยครับ ไข่ปลาแดง อีกคำครับทุกคนเดี๋ยวรดน้ำก่อน จุ่มจำจำ นี่ครับ ร้อยครับทุกคน เมนูต้มยำกุ้งน้ำใส กับแกงพริกปลาแดงครับ เยี่ยมมากทุกคนไว้เจอกันใหม่แล้วในคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ